ยินดีต้อนรับญาติโยมทุกท่าน หลวงตาจะชวนพวกเรามาคุยกันเรื่องที่เชื่อว่าน่าปวดใจสำหรับใครหลายๆคน นั่นคือเรื่องของการอกหัก แล้วเราจะก้าวข้ามความเจ็บปวดด้วยหลักไตรลักษณ์ได้ยังไงกันนะ โยมเคยไหมที่รู้สึกว่าความรักมันช่างสวยงาม หอมหวานในตอนเริ่มต้น ทุกอย่างดูเป็นสีชมพูไปหมด แต่พอถึงวันที่ต้องจากกัน ทำไมเราถึงรู้สึกเจ็บปวดเสียใจแทบขาดใจ ทำไมความสุขที่เคยมี มันถึงกลายเป็นความทุกข์แสนสาหัส บางคนเสียใจจนกินไม่ได้ นอนไม่หลับ ร้องไห้เป็นวันๆเดือนๆ หรือบางคนก็กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ กลัวที่จะเจ็บซ้ำอีก ความเจ็บปวดจากการอกหักเนี่ยนะโยม มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะ มันสามารถทำลายความมั่นใจ ทำลายกำลังใจของเราได้เลยจริงๆ แต่โยมรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าท่านได้ให้ยาใจขนานเอก ที่จะช่วยให้เราก้าวข้ามความเจ็บปวดจากการอกหักได้ ช่วยให้ใจเราแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลย ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องแบบนี้กี่ครั้งก็ตาม นั่นคือการทำความเข้าใจและใช้หลักไตรลักษณ์ วันนี้หลวงตาจะชวนโยมมาพิจารณาถึงความจริงของความรัก และความสัมพันธ์ในมุมมองของธรรมะ ว่าทำไมการเข้าใจไตรลักษณ์ถึงสำคัญนัก แล้วมันจะช่วยให้เราสามารถหยุดเจ็บปวด แล้วก้าวเดินต่อไปได้อย่างมั่นคงได้อย่างไร โยม ก่อนที่เราจะก้าวข้ามความเจ็บปวดได้ เราต้องมาทำความเข้าใจความจริงของชีวิตกันก่อน ความรักคืออะไร ความหมายทางโลก ความรักคือความรู้สึกดีๆที่เรามีต่อกัน ความผูกพัน การอยากอยู่ด้วยกันตลอดไป ความหมายทางพุทธ ในทางพุทธศาสนาเนี่ยนะโยม ความรักมันมีหลายระดับนะโยม แต่ถ้าเป็นความรักที่ทำให้เราเป็นทุกข์เนี่ยนะ มันเกิดจากความยึดติดหรืออุปทานต่างหาก ไม่ใช่ความรักที่แท้จริงหรอกนะ อกหักคืออะไร ความหมาย อกหักคือการที่ความรักไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ การที่ต้องจากลา ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะโยม มันไม่ได้เกิดจากความรักที่หายไปหรอก มันเกิดจากความยึดติดของเราต่างหาก เรายึดติดว่าความรักนี้จะต้องคงอยู่ตลอดไป เรายึดติดว่าเขาเป็นของเรา พอสิ่งที่เรายึดติดมันจากเราไป ใจเราก็เลยเป็นทุกข์ไง แล้วเราจะทำยังไงล่ะ จะให้เราไม่รักใครเลยก็ไม่ได้ใช่ไหม พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนให้เราไม่รักใครนะ แต่ท่านสอนให้เรารักอย่างมีปัญญาต่างหาก เพื่อให้เราสามารถอยู่กับความรักได้อย่างมีความสุข และไม่เจ็บปวดเมื่อต้องจากกัน แล้วเครื่องมือที่จะทำให้เรามีความรักอย่างมีปัญญาได้เนี่ยนะโยม ก็คือหลักไตรลักษณ์ โยม หลักไตรลักษณ์เนี่ยนะ มันคือความจริงสามประการที่พระพุทธเจ้าได้ให้เรามาเพื่อให้เรามองเห็นความจริงของสรรพสิ่งในโลกนี้ นั่นคืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ข้อที่หนึ่งอนิจจัง ความไม่เที่ยงแท้แน่นอน แก่นแท้อนิจจัง คือความจริงที่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลา ความรักก็ไม่เที่ยง มันมีวันเริ่มต้น ก็ต้องมีวันสิ้นสุด ไม่ว่าจะช้าหรือเร็วก็ตาม ไม่ว่าจะด้วยการจากเป็น หรือจากตาย ความสุขก็ไม่เที่ยง ความรู้สึกดีๆที่เรามีต่อกัน มันไม่ได้คงอยู่ตลอดไปนะโยม มันมีขึ้น มีลง มีจางหายไปได้หมด ตัวเราเองก็ไม่เที่ยง ร่างกายเราก็เปลี่ยนแปลง อารมณ์เราก็เปลี่ยนแปลง ความคิดเราก็เปลี่ยนแปลง เข้าใจอนิจจังแล้วจะช่วยได้ยังไง ไม่ยึดติด เมื่อเราเข้าใจว่าทุกอย่างไม่เที่ยง เราจะลดความยึดติดลงได้ ไม่ดีใจจนเกินไปเมื่อได้มา และไม่เสียใจจนเกินไปเมื่อต้องจากไป ยอมรับความจริง เราจะยอมรับได้ว่า ความเจ็บปวดก็เป็นสิ่งไม่เที่ยง มันมีวันเกิดขึ้น ก็มีวันดับไปได้ ให้คุณค่ากับปัจจุบัน เราจะมองเห็นคุณค่าของทุกๆวันที่ได้อยู่ด้วยกัน ได้รักกัน เพราะเรารู้ว่ามันไม่เที่ยงแท้แน่นอน เราก็จะใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างมีสติ ข้อที่2ทุกขัง ความเป็นทุกข์ แก่นแท้ทุกขังคือความจริงที่ว่า ทุกสิ่งมันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ มันต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย แล้วการเปลี่ยนแปลงนี้แหละที่ทำให้เราเป็นทุกข์ ความรักก็เป็นทุกข์ เมื่อเรามีความรัก แล้วเราไปยึดติดว่ามันจะต้องคงอยู่ตลอดไป พอความรักมันเปลี่ยนแปลงไป มันจากเราไป ใจเราก็เลยเป็นทุกข์ไง เข้าใจทุกขังแล้วจะช่วยได้ยังไง เห็นทุกข์ เมื่อเราอกหักให้เรามีสติรู้ว่า ตอนนี้เรากำลังเป็นทุกข์อยู่นะ แล้วให้เรายอมรับมัน ไม่ต้องหนีมัน ไม่จมอยู่กับทุกข์ เมื่อเรายอมรับว่ามันเป็นทุกข์ เราก็จะไม่จมปลักอยู่กับมันนานๆ แต่จะหาทางแก้ไขมัน หาทางดับทุกข์ การดับทุกข์ไม่ได้เกิดจากการไปหาความรักใหม่ทันทีนะโยม มันเกิดจากการปล่อยวางต่างหาก ข้อที่ 3 อนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน แก่นแท้อนัตตาคือความจริงที่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง เขาไม่ใช่ของเรา คนที่เราเคยรัก เขาก็เป็นอิสระ มีชีวิตของเขา เราก็มีชีวิตของเรา เราไม่สามารถไปควบคุม หรือครอบครองชีวิตใครได้ เราก็ไม่ใช่ของเรา แม้แต่ร่างกายของเรา ความคิดของเรา อารมณ์ของเรา มันก็ไม่เที่ยงแท้ มันเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลา เข้าใจอนัตตาแล้วจะช่วยได้ยังไง ปล่อยวางความยึดติด เมื่อเราเข้าใจว่าเขาไม่ใช่ของเรา เราก็จะปล่อยวางความยึดติดลงได้ ทำให้ความเจ็บปวดลดลง ค้นพบตัวเอง เมื่อเราปล่อยวางจากเขาได้ เราก็จะมีโอกาสที่จะกลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้น กลับมามองเห็นคุณค่าในตัวเอง กลับมาดูแลตัวเอง ความสุขจากภายใน เราจะค้นพบว่า ความสุขที่แท้จริง มันไม่ได้มาจากการมีใครสักคน แต่มันมาจากการที่เราอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุขต่างหาก โยม การเข้าใจหลักไตรลักษณ์เนี่ยนะ มันไม่ได้สอนให้เราเป็นคนไร้หัวใจ ไม่รักใครนะโยม แต่มันสอนให้เรารักอย่างมีปัญญาต่างหาก รักอย่างมีปัญญาคืออะไร รักอย่างมีสติ รู้ว่าความรักก็เป็นอนิจจัง มันเปลี่ยนแปลงได้ รักโดยไม่ทุกข์ เมื่อความรักมันเปลี่ยนแปลงไป เราก็ไม่เป็นทุกข์ เพราะเรายอมรับความจริงได้ รักอย่างไม่ยึดติด รักอย่างให้พื้นที่ซึ่งกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ดังนั้นเมื่อเราได้พิจารณากันแล้วว่า การจะก้าวข้ามความเจ็บปวดจากการอกหักได้นั้น ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย กุญแจสำคัญคือการใช้หลักไตรลักษณ์ อนิจจัง รู้ว่าทุกอย่างไม่เที่ยง ทุกขัง รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดทุกข์ อนัตตา รู้ว่าเขาไม่ใช่ของเรา เมื่อเราทำได้เช่นนี้ โยมจะพบว่า ใจจะเบาสบายขึ้น ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงใดจะเข้ามาในชีวิต ก็จะสามารถรับมือกับมันได้อย่างสงบ มีปัญญาและก้าวเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง สุดท้ายนี้หลวงตาขอฝากคติธรรมทิ้งท้ายไว้ว่า ทุกการจากลาคือการเริ่มต้นใหม่ เพื่อพบกับสิ่งที่ดีกว่าเสมอ รักด้วยปัญญาแล้วจะไม่ทุกข์ ขอให้ทุกท่านมีสติในทุกย่างก้าวของชีวิต และพบกับความสุขที่แท้จริงในทุกขณะ เจริญพร